สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับวันนี้ประจำวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลักษณะอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรเราไปดูข้อมูลกันค่ะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ มีร่องมรสุมนะคะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนนะคะ แล้วก็ประเทศลาวค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะประกอบกับมีพายุดีเพรสชันนะคะ แล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ และมีพายุ มาเรียกับพายุเซินตินนะคะ อยู่บริเวณด้านตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นค่ะ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ตรวจพบกลุ่มเมฆนะคะ หนาแน่นอยู่ทางฝั่งของทะเลอันดามัน แล้วก็บริเวณอ่าวไทยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนบนค่ะ ในส่วนของเรดาร์ชุมพรนะคะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณทะเลอันดามันนะคะ บริเวณ ประเทศเมียนมาค่ะ ในส่วนของเรดาร์สทิงพระนะคะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะคะ หรือฝนหนักค่ะ อยู่บริเวณอ่าวไทย แล้วก็บริเวณชายฝั่งของจังหวัดนราธิวาสค่ะ สำหรับการรายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดค่ะ เมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส และอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ วัดได้ที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ในส่วนของปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะ ก็มีฝนเล็กน้อยกระจายค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดนะคะ ได้ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรนะคะ ที่อำเภอพระแสง แล้วก็ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้ก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่นะคะ โดยส่วนมากแล้วนะคะ ฝนจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะในส่วนของรายจังหวัดนะคะ ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ และจะมีบางจังหวัดนะคะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ ก็ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และก็จังหวัดนราธิวาสค่ะ ในส่วนของอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ในช่วง สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ลมจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ห่างฝั่งออกไปค่ะ ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ค่ะ สำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ในส่วนของการคาดหมายสภาวะอากาศในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ในระหว่างวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ ในช่วงวันที่ สิบสาม นะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสาม จนถึงวันที่ สิบเก้า นะคะ ก็มีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงเช่นกันค่ะ ในส่วนของการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน